สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SCBS Explain ใน episode นี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่ฮอตฮิตจากนี้ต่อไปอีก 2 เดือน ก็คือเรื่องของการจับตาโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในวันที่ 3 พฤศจิกายนเนี่ยจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานะครับผมซึ่งแน่นอนว่าผู้ที่จะเป็นผู้ชิงตำแหน่งนะครับผมก็คือตัวประธานาธิบดีท่านปัจจุบันคือคุณโดนัลด์ทรัมป์จากพรรคริพับลิกันนะครับผมในขณะที่ผู้ท้าชิงเนี่ยคือคุณโจไบเดนจากพรรคเดโมแครตเนี่ยก็มีคะแนนนิยมเนี่ยสูงมากในช่วงที่ผ่านมานะครับผมใน episode นี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมเรื่องของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยคะแนนนิยมเนี่ยในช่วงหลังๆถึงจะมีแนวโน้มที่จะตีตื้นขึ้นมา สูสีกับคุณโจไบเดนแล้วรวมไปถึงว่านัยยะสำคัญในการเลือกตั้งว่าถ้าใครเข้ามาเป็นประธานาธิบดีเนี่ยทิศทางผลต่อเศรษฐกิจต่อตลาดเงินตลาดทุนจะเป็นยังไงบ้างเรามาติดตามชมกันเลยครับ ครับอย่างที่เรียนไปนะครับว่าในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่เดือนกรกฎามิถุนากรกฎาต่อเนื่องถึงช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยผู้ท้าชิงจากพรรคเดโมแครตก็คือคุณโจไบเดนเนี่ยคะแนนนิยมเนี่ยค่อนข้างสูงกว่าตัวคุณทรัมป์เนี่ยถึงประมาณ 8-10% เลยทีเดียวคำถามคือทำไมนะฮะสาเหตุก็คือว่าเนื่องจากว่า ผู้ติดเชื้อนะครับโควิด -19 เนี่ยในอเมริกาเนี่ยมีค่อนข้างสูงที่เป็น second round หรือว่าเป็นรอบ2นะครับผมมีผู้ติดเชื้อวันวันหนึ่งถึงกว่า 60,000 คนนะครับผมทำให้ผู้คนก็เลยมองว่าการบริหารจัดการในเรื่องของโควิดของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยถือว่าผิดพลาดนะครับผมก็เลยทำให้คะแนนนิยมของคุณโจไบเดนค่อนข้างสูงรวมไปถึงเรื่องของการประท้วงในช่วงที่ผ่านมาที่มีการประท้วงเรื่องประเด็นเรื่องของ Black Lives Matter ด้วยนะครับผมหลังจากที่มี ชนผิวสีนะครับผม มีการถูกจับกุมจากตำรวจแล้วก็อาจจะมีการถูกกระทำที่รุนแรงเกินไปนะครับผมก็ทำให้เสียชีวิตกันไปแล้วก็เกิดการประท้วงขึ้นทั่วสหรัฐอเมริกาในเรื่องของชนชั้นนะครับเชื้อชาติต่างๆแต่อย่างไรก็ตามในช่วงหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมเนี่ยเราเห็นสัญญาณที่คะแนนนิยมของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยถูกตีตื้นขึ้นมามากขึ้นนะครับผมได้โดยปัจจุบันเนี่ยคะแนนนิยมนะครับผมของคุณประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ย ตามหลังคุณโจไบเดนถึงแค่ประมาณ 6 percentage point เท่านั้นนะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ถ้าไปมองในตลาดที่เป็นตลาดการพนันขันต่อนะครับผมเราจะเห็นทรายว่าประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยตอนนี้เท่ากับคุณโจไบเดนเลยในโอกาสที่จะ ได้เป็นประธานาธิบดีนะครับผมคำถามคือว่า ในประเด็นเหล่านั้นเนี่ยสาเหตุคืออะไรนะฮะ สาเหตุของการที่ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยได้คะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้นมี3ประเด็นด้วยกัน อย่างแรกคือจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเริ่มมีทรายที่ลดลงนะครับผมผู้ติดเชื้อโควิด -19 จากที่วันวันหนึ่งประมาณ 60,000 กว่าคนเนี่ยนะฮะต่อวันนะครับผมตอนนี้ก็เหลือประมาณ 3-4 หมื่นต่อคนนะครับถือว่าลดลงแล้ว จริงๆก็คือยังค่อนข้างสูงอยู่ถ้าเทียบกับที่อื่นๆนะครับผมแต่ว่าที่ลดลงเนี่ยสาเหตุหนึ่งก็คือแต่ละที่เนี่ยเริ่มมีการทำ social distancing อีกครั้งหนึ่งแต่เป็นการปิดเมืองอย่างอ่อนๆนะครับผมไม่ได้รุนแรงแบบตอนสมัยแรก ประเด็นที่ 2 คือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยค่อนข้างดีต่อเนื่องนะครับผมเราเห็นทรายของการที่ภาคการ จ้างงานนะครับดีขึ้นอัตราการว่างงานลดลงนะครับดัชนีเรื่องของภาคการผลิตภาคบริการการบริโภคต่างๆเนี่ยทรายคือยังดีต่อ อันที่ 3 ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญอย่างหนึ่งคือการที่การประท้วง Black Lives Matter เนี่ยนะครับผมซึ่งเดิมทีเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อคุณโจไบเดนนะฮะแต่หลังจากที่มีในช่วงหลังๆนี้การประท้วงเนี่ยมีความรุนแรงมากขึ้นโดยเฉพาะในรัฐวิสคอนซินนะครับผมเนี่ยก็เลยทำให้ในเรื่องของการที่ประชาชนคนที่ค่อนข้างกังวลในเรื่องของความรุนแรงต่างๆเนี่ยเริ่มหันมาให้การสนับสนุนคุณโดนัลด์ทรัมป์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเน้นในเรื่องของการที่จะเป็นประธานาธิบดีที่ยึดติดกับเรื่องของการใช้กฎระเบียบนะครับผมหรือว่าเป็น law and order president นะครับผมก็เลยทำให้กลายเป็นว่าคะแนนนิยมกลับมาหาประธานาธิบดีทรัมป์มากขึ้นครับ ครับส่วนแนวโน้มต่อไปของเรื่องประธานาธิบดีเนี่ยนะครับผมสิ่งที่เรานักลงทุนต้องจับตาคือเรื่องของการดีเบต หรือว่าการ โต้วาทีเพื่อสำหรับ 2 ผู้ท้าชิงนะครับผมก็คือคุณโจไบเดนกับประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยจะมีการโต้วาทีกัน 3 รอบด้วยกันนะครับผมวันที่ 29 กันยายนในเดือนนี้นะครับผมวันที่ 15 ตุลาคม แล้วก็วันที่ 22 ตุลาคมนะครับเป็นการดีเบต ซึ่งการดีเบตกันเนี่ยเราจะเห็นวิสัยทัศน์ เราจะเห็นนโยบายของทั้งสองท่านนะครับผมเพื่อที่จะให้เราได้ภาพชัดเจนขึ้น แล้วก็ประชาชนชาวอเมริกันก็จะได้ภาพชัดเจนขึ้นว่าถ้าเลือกในแต่ละท่านเนี่ยใครจะได้รับมาเป็นประธานาธิบดีนะครับผมคราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าถ้าคุณโจไบเดนเข้ามาเนี่ย สิ่งที่ท่านหาเสียงมาโดยตลอดเนี่ยหลักๆ ก็คือในเรื่องของความเท่าเทียม ฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำก็คือจะมีการขึ้นภาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นภาษีนิติบุคคล ภาษีบุคคลธรรมดามากขึ้น เพื่อนำเม็ดเงินมาซึ่งท่านคำนวณแล้วเนี่ยอยู่ประมาณ 4 ล้านล้านดอลลาร์เนี่ยมาใช้ในการเรื่องสร้างสาธารณูปโภคต่างๆ รวมถึงไปอุดหนุนในด้านเรื่องของสวัสดิการประชาชนนะฮะสวัสดิการแม่และเด็ก สวัสดิการให้แก่ชนผิวสีต่างๆนะครับผมเพื่อให้มีความ ทัดเทียมกันในเชิงเศรษฐกิจนะครับผมเทียบเท่ากับ คนกลุ่มคนผิวขาวนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะทำให้ มองในอีกมุมหนึ่งก็คือการเก็บภาษีมากขึ้นเนี่ยมันจะไปกดดันในเรื่องของตัวเศรษฐกิจนะครับผมในฝั่งของประธานาธิบดีทรัมป์นโยบายหลักๆของท่านเนี่ยคงก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงละก็คือเรื่องของการที่เคยลดภาษีไปตั้งแต่สมัยแรกนะครับผมการลดภาษีแล้วก็จะคงอยู่ในระดับนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาเนี่ยก็จะทำให้เรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยนะครับผมรายได้ของภาคธุรกิจเนี่ยไม่ต้องถูกหักในเรื่องของภาษีมากนักนะครับผมก็จะช่วยตรงนั้นนอกจากนั้นกฎระเบียบที่ลดลงในสมัยของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็จะช่วยทำให้เรื่องของธุรกิจเนี่ยยังสามารถไปได้ด้วยนะครับผมฉะนั้นก็มีการมองกันว่าถ้าเผื่อ ฝั่งเดโมแครตได้โดยเฉพาะคุณโจไบเดนได้นะครับและรวมถึงสภาเนี่ยได้เป็นฝั่งเดโมแครตแล้วเนี่ยภาพหลักๆก็คือว่าอาจจะไปกดดันในเรื่องของตลาดเงินตลาดทุนนะครับผมเพราะว่าผลประกอบการจะลดลงจากการขึ้นภาษีแต่ในฝั่งของทรัมป์เนี่ยก็อาจจะยังเป็นบวกต่อเนื่องนะครับผมในเรื่องของภาพของการลงทุนโดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นของอเมริกาเนี่ยเติบโตไปได้ค่อนข้างดีนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็เป็นเนื่องจากเรื่องของความคาดหวังของตลาดว่าก็เป็นไปได้ว่าประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะยังอยู่ในตำแหน่งต่อนะครับแต่สุดท้ายยังไงก็ตามเนี่ยสิ่งที่เราต้องจับตาดูให้ดีคืออีเวนต์อย่างที่ผมเรียนไปก็คือเรื่องของดีเบตการโต้วาทีกันของทั้งสองท่านนะครับผมซึ่งจะเป็นปัจจัยที่จะกำหนดทิศทางเรื่องของแนวนโยบายรวมถึงแนวโน้มว่าใครจะได้กลับมาครองตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอีกครั้งครับ และนี่คือทั้งหมดของ SCBS Explain episode นี้ พบกันใหม่ได้ใน episode ถัดไป เพราะความเข้าใจช่วยจุดประกายการลงทุน สวัสดีครับ